ฟ้า ษริกาปี๊ดแตก จวกขนส่งพัสดุดัง โทรตามของหลายรอบ พนักงานตอบไม่ตรงกัน เรียกว่างานนี้ครับทำเอานักแสดงสาวอย่างฟ้า ษริกานะครับหวานใจของหนุ่มเฟิร์สนักร้องนำวง Slot Machine ถึงกับทนไม่ไหว ออกมาโพสต์จวกขนส่งพัสดุ keery เนื่องจากสั่งของออนไลน์ไปตั้งหลายวัน แต่ยังไม่ได้รับพัสดุ เพราะการทำงานผิดพลาดของคนส่งพัสดุดังกล่าว โดยสาวฟ้า ษริกานะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุว่า อันนี้คือสุดๆเลย สั่งของออนไลน์มาตลอดหลายปีไม่เคยมีปัญหา จนมาเจอ keery นี่แหละ เราจะลำดับเรื่องราวทั้งหมดให้เข้าใจตรงกัน เพื่อป้องกันการผิดพลาดทางข้อมูลนะคะ หนึ่ง พคสั่งของจากชูปี้ สอง พค สิบห้านาฬิกาทางร้านจัดส่งสินค้า สามถึงหก พค วงเล็บสี่วัน รอรับสินค้าแต่ยังไม่ได้ ซึ่งโดยปกติทาง keery เคลมว่าจะจัดส่งสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เจ็ด พค โทรไปที่ call center keery ครั้งที่หนึ่ง แจ้งเรื่องไม่ได้รับของ ทางพนักงานบอกว่าเลขไปรษณีย์ผิด แต่ไม่ได้มีการแจ้งกับผู้รับ ทางเราจึงขอให้แก้เลขและส่งมาที่นครปฐม พนักงานรับเรื่อง และบอกจะประสานให้คนโทรกลับ เราจะขอเข้าไปเอาของเองที่โกดัง เพราะว่าจะเข้ากทม แต่พนักงานแจ้งว่าไม่ได้ แปด พค ไม่มีคนติดต่อกลับ โทรไป call center ครั้งที่สอง พนักงานแจ้งว่าได้รับเรื่องแล้ว กำลังประสานงานให้ รอรับของได้เลย เก้า พค ยังไม่ได้รับของ จึงโทรไป call center ครั้งที่สาม พนักงานแจ้งว่าของอยู่โกดังปลายทางที่กรุงเทพ กำลังทำเรื่องเปลี่ยนเลขไปรษณีย์ และให้เบอร์โทรโกดังที่กทมมา สิบ พค ไม่มีการติดต่อกลับ ของยังไม่ได้ แต่ทางเราคิดว่ากำลังจะจัดส่ง จึงไม่ได้โทรตาม เพราะพนักงานแจ้งว่าให้รอรับได้เลย สิบเอ็ด พค ยังไม่ได้รับของ โทรไปโกดัง พนักงานที่โกดังแจ้งว่าเพิ่งรู้เรื่องตอนที่ลูกค้าโทรมา สรุปคือที่บอกว่าประสานงานมาตลอด สามสี่ วัน ก็คือไม่ได้เรื่องอะไร และของยังอยู่ที่โกดังกรุงเทพ เลขไปรษณีย์ยังไม่ได้แก้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราจึงโทรไป call center ครั้งที่สี่ และเตือนว่าจะขอเอาเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ในที่สาธารณะ พนักงานรับเรื่องหลังจากนั้น จึงมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์กลางโทรมาส่วนตัว และบอกว่าจะจัดการให้ โดยการแจ้ง Shopee เรื่องพัสดุ โดยเพิ่งส่งอีเมลไปเมื่อกี้ เท่ากับว่าตั้งแต่โทรมาครั้งแรก ยังไม่ได้แก้อะไรเลย และพนักงานคนอื่นก็ตอบไม่ตรงกัน เราบอกว่าจะเข้าไปเอาของเอง เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ โทรกลับไปหลายรอบ เพราะนางต้องประสานงาน จนบอกว่าให้เราเข้าไปเอาได้ ทั้งๆที่ขอไปเอาเองตั้งแต่ครั้งแรกที่โทรแล้ว แต่บอกจะโพสต์ กลับให้เข้าไปเอาได้ สรุปคือเราต้องจ่ายเงินเพิ่ม หรือเข้าไปเอาของเองโดยที่จริงๆแล้วทำไม่ได้ เราโทรหาหลายรอบมากจริงๆตอนหนึ่งวัน ก็พยายามติดต่อตลอด เหตุการณ์จริงคือโทรกลับไปหลายรอบมาก พนักงานตอบไม่ตรงกันเลย ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง เราควรทำยังไง แฮชแท็ก Kerry Express แฮชแท็ก Shopee Thailand และนี่ก็เป็นข้อความโพสต์ของนักแสดงสาวอย่างฟ้า ษริกาครับที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ